สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ก็ต้อนรับกับเช้าวันใหม่ในวันทำงานของหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในวันทำงานในวันนี้ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีข่าวสารใหม่ๆ เพราะในทุกสัปดาห์ก็จะมีการจัดอันดับเพลง และที่หยิบยกมาให้ FC แฟนคลับของหนุ่มลีโอ ได้ทราบข่าวคราว ความเคลื่อนไหว เพลงขอลาของหนุ่มลีโอนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่น เราจะมาอัปเดตยอดวิวในตอนนี้ เพลงขอลา ยอดวิวอยู่ที่ 1.1 ล้านวิวแล้วนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มลีโอได้ในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และต่อมาเรามาดูกันที่อันดับเพลงขอลาของหนุ่มลีโอ ตามที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ จากการจัดอันดับเพลง ในคนลูกทุ่ง FM 103 Top Thai Country ในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน ปี 2566 ที่ผ่านมา อันดับเพลงขอลาของหนุ่มลีโอ อยู่ในอันดับที่ 5 เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และถือว่ายังติดอันดับเพลงดังประจำสัปดาห์นี้จาก 20 อันดับเพลงเลยทีเดียวนะครับ และต่อมาเรามาดูกันที่ Next Word เพลงฮิตติดชาร์ตในลูกทุ่ง Next Word นะครับ จากการจัดอันดับเพลงประจำสัปดาห์ในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน ปี 2566 เพลงขอลาของหนุ่มลีโออาทิตย์ อยู่ในอันดับที่ 12 จาก 20 อันดับเพลงดังในสัปดาห์นี้ และนี่คือกระแสตอบรับจาก FC แฟนคลับของหนุ่มลีโอ ที่ให้การสนับสนุนและชื่นชอบแนวเพลงลูกทุ่ง จนได้ฉายาในการเดินตามรอยคุณสันติดวงสว่าง จนได้ฉายาสันติน้อยไปเสียแล้วนะครับคุณผู้ชม และมาปิดท้ายกับการอัปเดตคิวงานของหนุ่มลีโอ ในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับ ความพิเศษของคิวงานในวันนี้ก็คือ งานถ่าย MV และคงอีกไม่นานเกินรอ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ FC แฟนคลับอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะมีผลงานเพลงให้ FC แฟนคลับได้ชมกันในเร็วๆนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มลีโอ ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปให้กำลังใจ และชมผลงานที่ผ่านมาในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และนี่คือข่าวสารใหม่ๆที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ